สวัสดีค่ะพบกับบ่วงรักเล่ห์กามเทพตอนที่ 35 ความลับของธนภัทร ณ สนามบินสุวรรณภูมิ ธนภัทรย่อตัวลงมากอดหลานสาวอย่างอาลัย อีกไม่นานเขาก็จะต้องบินไปอังกฤษเพื่อไปช่วยบิดาดูแลโรงแรมไดมอนด์สาขาใหญ่ เนื่องจากพ่อน้องชายตัวดีดันแอบหนีบิดามาเมืองไทย สุดท้ายเขาก็ต้องบินไปแทน เพราะขอร้องธนดลยังไงชายหนุ่มก็ไม่ยอมกลับไปทำงานที่อังกฤษ เพราะน้องสะใภ้กับหลานไม่ยอมบินไปอยู่ที่อังกฤษ น้องดาด้าอย่าลืมโทรไปหาลุงบ้างนะครับ ค่ะ น้องดาด้าจะโทรหาคุณลุงทุกวันเลย น้ำเสียงหวานใสของหลานสาวทำให้ธนภัทรรู้สึกอิจฉาน้องชายไม่น้อย ธนดลมีทั้งภรรยาและลูก ส่วนเขากลับไม่มีอะไรเลย ผู้หญิงที่อยากจะแต่งงานด้วยก็ดันเป็นของคนอื่นเสียแล้ว แม้ในใจชายหนุ่มจะรู้สึกเสียดายไม่น้อย หากเขาและตราการไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกันมาช้านาน เขาคงลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้ชนันธิดามาเป็นของเขาแล้ว ขอโทษด้วยนะครับพี่พอล ผมก็อยากกลับไปทำงานกับคุณพ่อเหมือนกัน แต่ฝนเขาไม่ยอมไปกับผม ผมก็เลยโทรไปขอร้องคุณพ่อให้เรียกตัวพี่พอกลับไปแทน ธนดลทำน้ำเสียงเศร้า เพราะไม่อยากฟังพี่ชายบ่น เขารู้ดีว่าเห็นแก่ตัวที่ไม่ยอมกลับไปทำงานที่อังกฤษ แต่จะให้เขาทำอย่างไรในเมื่อภรรยาและลูกอยู่ที่นี่ เขาก็คงไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ผมบอกคุณพ่อเอาไว้ว่าวันเกิดของท่านปีนี้ ผมจะพาเมียและหลานไปหา อีกไม่กี่เดือนเองพี่พอ ขอร้องล่ะ อย่าทำหน้าแบบนั้นได้ไหม ผมรู้ว่าผมผิดที่ไม่ยอมกลับ แต่พี่พอก็น่าจะกลับไปอังกฤษบ้างก็ดีนะ หลายปีแล้วที่พี่ไม่ได้กลับไปเยี่ยมคุณพ่อเลย มีแต่คุณพ่อที่บินมาหาที่นี่ ไม่ต้องพูดมากเลยนายโดน เดี๋ยวฉันก็เปลี่ยนใจไม่ไปเสียหรอก โหพี่พออย่ามาเล่นมุกเอาตอนนี้ได้ไหมครับ ผมกลัวนะขอบอก ธนดลหยอกล้อพี่ชายอย่างอารมณ์ดี ถึงเขาไม่กลับพี่ชายเขาก็ต้องไปอยู่ดี บิดาเขาก็บ่นอยู่เหมือนกันว่าธนภัทรไม่ค่อยบินไปหาท่านที่อังกฤษเลย หรือเพราะพี่ชายของเขายังทำใจกับเรื่องในอดีตไม่ได้ ฝนต้องขอโทษด้วยนะคะพี่พอ คือฝนยังมีปัญหาที่ต้องจัดการอีกหลายอย่าง ที่สำคัญน้องดาด้าก็ยังไม่ปิดเทอมเลย เอาไว้น้องดาด้าปิดเทอมเมื่อไหร่ ฝนกับพี่ดนจะบินไปเยี่ยมก็แล้วกันนะคะ อารยาเอ่ยขอโทษพี่ชายสามีอย่างเกรงใจ หญิงสาวยังมีปัญหาที่ต้องเคลียร์อีกหลายเรื่องทีเดียว ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว และที่สำคัญ เธอไม่อยากทิ้งมารดาเอาไว้ที่นี่เพียงลำพัง หากเธอคิดที่จะบินไปอยู่อังกฤษกับธนดลจริง เธอก็ต้องพามารดาไปอยู่ด้วย หากมารดาไม่ยอมไป เธอก็จะไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอกฝน พี่เข้าใจเอาไว้ให้น้องดาด้าปิดเทอมก็ได้ แล้วฝนกับนายดลค่อยบินไปเยี่ยมพี่ที่โน่น ธนภัทรสบตามองน้องสะใภ้อย่างเข้าใจ เหตุผลของอารยานั่นเขาเข้าใจดีแล้วเมื่อไหร่ฝนจะเข้ามาช่วยงานนายดลที่บริษัทล่ะ ฝนยังไม่ได้คุยกับคุณต้นเลยค่ะพี่พอ อีกอย่างช่วงนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วบริษัทก็ยุ่งนิดหน่อย ฝนคิดว่ารอให้ปัญหาทุกอย่างมันจบลงเสียก่อน ฝนถึงจะคุยกับคุณต้น แต่พี่ว่าฝนลาออกมาก็ไม่เห็นเป็นไรเลย คุณต้นของฝนก็ยังมีคุณสอนอยู่นี่นา เห็นช่วงก่อนคุณต้นเขาให้คุณสอนไปทำงานเป็นเลขาส่วนตัวไม่ใช่หรอ ธนดลถามขึ้นอย่างสงสัย หากตระการมีชนันทิดาคอยช่วยเหลืออยู่แล้ว การที่อารยาจะลาออกจากวีพร้อมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เอาไว้ฝนจะคุยกับคุณต้นอีกทีก็แล้วกันค่ะ แต่ใจจริงผมอยากให้ฝนเขาลาออกแล้วมาอยู่บ้านเลี้ยงลูกมากกว่านะพี่พอ เพราะเลขาพี่พอก็ทำงานดีไม่ใช่หรอ คือผมอยากให้ฝนเขาคอยดูแลลูกอย่างใกล้ชิด น้องดาดาก็เริ่มโตขึ้นทุกวันแล้ว ธนดลอยากให้อารยาลาออกจากวีพร้อมก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้ภรรยาเข้าไปช่วยงานที่บริษัท เพราะแค่เขาเพียงคนเดียวก็ทำงานได้สบายอยู่แล้ว ชายหนุ่มไม่ต้องการให้อารยาทำงาน ส่วนเหตุผลนั้นไม่ใช่ว่า แค่เลี้ยงลูกเท่านั้น ประเด็นสำคัญเลยที่เขาไม่ต้องการให้ภรรยาเข้ามาทำงานที่บริษัท คือเขาหึงนั่นเอง เวลาลูกค้าหรือผู้ชายคนอื่นจ้องมองภรรยาเขาด้วยสายตาหึงกระหาย เขาก็ยิ่งหงุดหงิดและหึงหวง หึงฝนเขาก็บอกมาเถอะนายดล ไม่ต้องมาใช้ข้ออ้าง เรื่องเลี้ยงลูกหรอก นายน่ะแค่อ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่แล้ว ธนภัทรได้แต่ส่ายหน้ากับสาเหตุที่น้องชาย อยากจะให้น้องสะใภ้ลาออกจากวีพร้อม แต่หากเป็นเขาก็คงต้องทำอย่างนั้นเหมือนกัน น้องสะใภ้เขาขี้เหร่เสียเมื่อไหร่ ทั้งสวย ทั้งเก่ง ปราดเปรียว แถมยังเท่อีกต่างหาก เพราะรูปร่างที่สูงโปร่ง ยิ่งทำให้อารยาดูเป็นสาวสวยสะพรั่งเลยทีเดียว เมียผมผมก็ต้องหึงสิพี่พอ หรือว่าพี่ไม่เคยหึงจอมขวัญ ธนดลหลุดปากเอ่ยถึงอดีตภรรยาพี่ชายอย่างตกใจ ใบหน้าคมเข้มสบตามองพี่ชายอย่างขอโทษขอโพย เมื่อรู้ว่าเขาดันปากเสีย พูดถึงเรื่องในอดีตของพี่ชายและอดีตพี่สะใภ้ ธนภัทรมองน้องชายด้วยสายตาไม่พอใจ เมื่อชายหนุ่มดันหลุดปากพูดถึงอดีตภรรยาของเขา แผลที่คิดว่าหายสนิทดีแล้วกลับเจ็บแปลบขึ้นมาอีก ใบหน้าคมตวัดสายตามองไปทางอื่น เขาไม่ต้องการให้น้องชายรู้ความเจ็บปวดของเขา ธนดลรู้สึกเสียใจไม่น้อยกับความโง่ของตัวเอง ชายหนุ่มไม่ต้องการที่จะขุดคุยเรื่องในอดีตของพี่ชายและอดีตพี่สะใภ้ แต่เขาก็พูดไปโดยไม่ทันคิด จากอาการของพี่ชายทำให้เขารู้ว่าธนภัทรยังไม่ลืมอดีตพี่สะใภ้อย่างแน่นอน ฉันว่าแกพาฝนกับลูกกลับไปได้แล้วเพราะฉันจะขึ้นเครื่องแล้วธนภัทรพูดขึ้นเมื่อเห็นว่าบรรยากาศเริ่มจะไม่ค่อยลื่นลมเสียแล้วนึกโมโหธนดลไม่น้อยที่ดันปากเสียมาสะกิดบาดแผลในใจของเขา ครับธนดลพยักหน้าอย่างเข้าใจชายหนุ่มรับรู้ถึงความเปลี่ยนไปของพี่ชายแทบจะทันทีเมื่อเขาเอ่ยถึงอดีตพี่สะใภ้ ผมว่าเรากลับกันเถอะฝนพี่พอจะขึ้นเครื่องแล้ว อารยามองหน้าสามีสลับกับพี่ชายสามีด้วยความประหลาดใจ เมื่อกี้พวกเขายังคุยสนุกกันอยู่เลยแล้วทำไมมันถึงได้ดูตึงเครียดแบบนี้ ค่ะ น้องดาด้าเรากลับบ้านกันได้แล้วค่ะคุณลุงพอจะขึ้นเครื่องแล้วค่ะคุณแม่ น้ำเสียงหวานใสตอบรับมารดาก่อนจะหันไปหาคุณลุงพอด้วยรอยยิ้มหวานเจี๊ยบ แล้วน้องดาด้าจะบินไปหาคุณลุงนะคะ อย่าลืมคิดถึงน้องดาด้าด้วยนะร่างเล็กโผล่เข้าไปกอดผู้เป็นลุง ครับแล้วคุณลุงพอจะคิดถึงน้องดาด้าไปบ่อยนะคุณลุงจะรอหนูนะ ธนภัทรก้มลงมากอดพร้อมกับหอมแก้มป่องอย่างแสนรัก หากลูกของเขายังมีชีวิตอยู่ก็น่าจะแก่กว่าแม่หลานสาวตัวน้อยของเขาประมาณ3 ปี พอนึกถึงเรื่องลูกหัวใจที่เคยเข้มแข็งก็รู้สึกเจ็บปวดทรมานไม่น้อย ตลอดชีวิตนี้เขาคงจะลืมเรื่องที่แสนจะเจ็บปวดในครั้งนั้นไม่ได้ ธนภัทรได้แต่คร่ำครวญอยู่ในใจอย่างเจ็บปวดเพราะเหตุการณ์ในอดีตทำให้เขาต้องสูญเสียลูกไป ลูกที่กำลังจะเกิดมาโดยที่เขาไม่เคยรู้เพราะความคึกคะนองในวัยรุ่นทำให้เขาทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่สุดนั่นก็คือการพนันจีบหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่งที่บินไปเรียนต่อที่อังกฤษหากเขาแพ้เขาจะยอมเสียรถเฟอร์รารี่สีขาวที่เขารักมากที่สุดให้กับเพื่อนไป แต่หากเขาชนะเขาก็จะได้เฟอร์รารี่สีแดงของเพื่อนกลับมาเหมือนกัน เพราะความคึกคะนองในวัยรุ่นทำให้เขากลายเป็นคนบาปทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งเพราะความคึกคะนอง เกมพนันในครั้งนั้นเขาเป็นฝ่ายชนะ เขาได้ทั้งตัวและหัวใจของสาวน้อยผู้อ่อนต่อโลกคนนั้นมาไว้ในครอบครอง แต่พอเขาได้ในสิ่งที่หวังเขาก็ขอเลิกกับเธอทันทีเหมือนกันผ่านมา2 เดือนเขาก็ได้เจอหล่อนอีกครั้ง จากสาวน้อยที่อ่อนหวานเรียบร้อยกลายเป็นสาวเปรี้ยวแต่งตัวเก่ง ไม่หลงเหลือความอ่อนหวานให้เขาได้เห็นอีกเลย ครั้งนี้เองที่ทำให้เขารู้ใจตัวเองว่า ได้ตกหลุมรักหล่อนเข้าแล้วจริงๆ จากเกมพนันของเขาและเพื่อนทำให้เขาตกหลุมรักเหยื่อตัวน้อยๆโดยไม่รู้ตัว เขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้หล่อนกลับคืนมา จนสุดท้ายเขาตัดสินใจฉุดหล่อนไปไว้ในคอนโดหรู พอหล่อนตื่นขึ้นมาก็ตบตีต่อว่าเขาเสียยกใหญ่แถมหล่อนยังบ้าเลือดตบหน้าเขาซะช้ำไปหมดจนสุดท้ายเขาก็ทำร้ายหล่อนกลับไปเหมือนกันเขาข่มขืนหล่อนกว่าจะรู้ตัวเขาก็ทำลายเลือดเนื้อเชื้อไขของเขากับหล่อนไปเสียแล้ว ผมเสียใจด้วยนะครับภรรยาคุณแท้ง ส่วนภรรยาคุณปลอดภัยแล้ว ทันทีที่หมอพูดจบ เขาถึงกับทรุดตัวลงไปนั่งอยู่กับพื้นอย่างคนหมดแรงเลยทีเดียว เพราะหากนับช่วงการตั้งครรภ์ของจอมขวัญเขาจะโกหกตัวเองไม่ได้เลยว่าลูกของจอมขวัญก็คือลูกของเขาเหมือนกัน ฉันขอโทษจอมขวัญฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอเลยลูกฉันไม่ได้ตั้งใจ ธนภัทรได้แต่คร่ำครวญอยู่ในใจอย่างเจ็บปวด8 ปีที่ผ่านมาเขาพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อให้ลืมความเจ็บปวดและความทรมานที่ก่อกินหัวใจของเขา บาปที่เขาสร้างไว้กับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงที่อ่อนโยนน่ารักที่สำคัญเขารักหล่อนรักในความอ่อนหวานอ่อนโยนนั้น ธนภัทรไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะกลับไปใช้ชีวิตที่อังกฤษได้ หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อ8 ปีที่แล้วเขาก็ตัดสินใจมาอยู่เมืองไทยกับมารดาเพื่อหนีความผิดที่เขาเคยทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งให้ได้รับความเจ็บปวดและทรมานอย่างแสนสาหัส หากวันนี้ธนดลไม่เอ่ยถึงอดีตภรรยาเขาก็คงจะลืมเลือนมันไปแล้ว ถึงแม้เขาและจอมขวัญจะไม่ได้แต่งงานกันแต่เขาก็ถือว่าหล่อนคือสะใภ้ของไดมอนด์เลสไปแล้ว8 ปีแล้วสินะที่เขาไม่เคยได้เจอจอมขวัญ ณ คฤหาสน์วีรกิจ เบนซ์คันขาวแล่นเข้ามาจอดภายในบริเวณคฤหาสน์วีรกิจอย่างนิ่มนวล เพียงไม่นานร่างสูงใหญ่ก็เปิดประตูลงมาพร้อมกับภรรยาสาว รอยยิ้มหวานแต้มอยู่บนใบหน้างาม มือบางผลักประตูปิดเบาๆ ก่อนจะหันมามองร่างสูงใหญ่ที่เดินมาอยู่ตรงหน้าเธอ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณต้นทำไมต้องยิ้มด้วยสอนว่าวันนี้คุณต้นแปลกๆไปนะมีอะไรหรือเปล่าคะชนันทิดาสังเกตอาการของสามีมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วชายหนุ่มก็ยิ้มให้เธอเพียงอย่างเดียวถามอะไรก็ไม่ยอมตอบหรือว่าเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เธออีกแล้ว ว่าไงคะคุณต้นทำไมอารมณ์ดีจังวันนี้ เดี๋ยวสอนก็รู้เองแหละผมว่าเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่าผมหิวแล้ว ชายหนุ่มเฉยๆไปเรื่องอื่นจะให้เขาบอกหล่อนได้ยังไงว่าวันนี้เขาพาหล่อนมากราบบิดาหากบอกไปก็ไม่สนุกนะสิ ตระการคิดอยู่ในใจอย่างมีความสุขเมื่อเห็นใบหน้างามดูหงุดหงิดก็พอใจ ยิ่งมีความสุขการได้แก้แค้นชนันทิดาเล็กๆน้อยๆมันทำให้เขามีความสุขไม่น้อยทีเดียว ร่างสูงก้าวเท้าขึ้นบันไดบริเวณหน้าบ้านอย่างสบายอารมณ์พร้อมกับจับมือของชนันทิดาให้เดินตามเข้าบ้านอีกไม่นานหญิงสาวจะต้องแปลกใจที่เขาพาหล่อนมาไหว้บิดาในวันนี้ชนันทิดาเคยขอร้องเขาเอาไว้ว่ารออีกสักหน่อยได้ไหมเรื่องการมาเจอบิดาของเขา ชายหนุ่มก็รับปากเป็นอย่างดีเพียงแต่เขาไม่ได้บอกแค่นั้นเองว่าจะเป็นวันไหน อีกอย่างบิดาของเขาก็อยากจะเจอลูกสะใภ้ขึ้นมาเสียด้วยสิเขาก็เลยขัดคำสั่งไม่ได้ วันนี้ก็เลยหลอกล่อพาแม่ภรรยาตัวดีมากราบบิดาถึงบ้าน หากไม่มาวันนี้ก็คงอีกนานทีเดียวเพราะบิดาของเขาต้องขึ้นไปดูแลรีสอร์ทที่ลำปาง สอนว่าคุณต้นต้องมีอะไรปิดบังสอนแน่เลย ชนันทิดาเอ่ยถามขณะเดินตามตระการผ่านประตูบ้านเข้ามา อีกไม่ถึง10 ก้าวเธอก็จะถึงห้องรับแขก สายตาคมสวยสังเกตคนเดินนำหน้าอย่างประหลาดใจ รู้สึกว่าตระการเปลี่ยนไปจริงๆด้วย วันนี้ดูร่าเริงสดใสกว่าทุกๆวัน หรือเขามีแผนแกล้งอะไรเธออีก มาแล้วเหรอพี่ต้น ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนถึงปล่อยให้มินกับคุณพ่อรอแบบนี้ น้ำเสียงตำหนิของใครบางคนดังขึ้นมา ขณะที่เธอและตระการเดินเข้าไปในห้องรับแขก ชนันทิดาถึงกับตกใจเมื่อเห็นว่ามีใครบ้างนั่งอยู่ที่ห้องรับแขก ชายผู้สูงวัยแต่ดูอบอุ่น กับหญิงสาวหน้าตาสวยแต่ดูร่าเริงกำลังนั่งมองเธอและตระการอย่างยิ้มยิ้ม สวัสดีครับคุณพ่อ ขอโทษที่มาช้าไปหน่อย พอดีผมกับสอนเคลียร์งานที่บริษัทเพิ่งเสร็จนะครับ ตระการยกมือไหว้บิดาก่อนจะหันมายิ้มให้ภรรยาอย่างเอาใจ ชายหนุ่มหันมาแนะนำชนันทิดาให้รู้จักกับบิดาของเขา สอนนี่คุณพ่อผม สวัสดีค่ะคุณท่าน ชนันทิดาถึงกับยกมือไหว้ผู้สูงวัยแทบไม่ทัน นึกโมโหตระการไม่น้อยที่หลอกเธอมาเจอท่านวีรชัยในวันนี้ ใบหน้างามรู้สึกหวาดกลัวกับการเผชิญหน้ากับครอบครัวของตระการไม่น้อย ส่วนสาวสวยที่นั่งอยู่ข้างคุณพ่อผมชื่อมินตรา มินเขาเป็นน้องสาวของผม ชายหนุ่มหันมาแนะนำน้องสาวสุดแสบให้ภรรยารู้จักอีกรอบ ก่อนจะนั่งลงตรงข้ามบิดา สวัสดีค่ะคุณมินตรา สวัสดีจากคุณพี่สะใภ้ตัวจริงสวยน่ารักแบบนี้นี่เอง พี่ต้นถึงได้ มินตรามองพี่สะใภ้สาวอย่างชอบอกชอบใจ เพราะหล่อนสวยแบบนี้นี่ไง พี่ชายตัวดี ถึงได้คิดแผนแต่ละอย่าง เพื่อพิชิตใจหล่อน หากเป็นเธอก็คงทำแบบพี่ชายเหมือนกัน สวยน่ารัก เก่งขนาดนี้ใครบ้างไม่อยากได้มาเป็นแฟน หยุดไปเลยเยมีน ตราการส่งสายตาอาฆาตมาให้น้องสาวอย่างโมโห คุณพ่อครับ คือผมอยากจัดงานแต่งงานนะครับ คุณพ่อช่วยคิดหน่อยสิครับ ว่าผมจะไปจัดที่ไหนดี เขาไม่จำเป็นต้องรอถามชนันทิดาหรอกว่าจะแต่งงานตอนไหน เพราะหากเขาถามคำตอบที่ได้ก็คือให้รอไปก่อน ไม่รู้จะรีบแต่งไปทำไม อีกสัก 4-5 ปีค่อยแต่งก็ได้ คำตอบของชนันทิดาทำให้เขารู้สึกเคืองไม่น้อย แต่ไม่เป็นไรเขาจัดการเองดีกว่า ที่นี่ถิ่นเขาหล่อนไม่กล้าโวยวายหรอก ลุกขึ้นมาให้พ่อดูใกล้ๆหน่อยสิ พ่ออยากรู้ว่าเพราะอะไรหนูถึงทำให้ลูกชายจอมเจ้าชู้ของพ่อ ยอมแต่งงานได้ ท่านวีรชัยมองอาการของลูกสะใภ้อย่างเอ็นดู ท่านสงสัยว่าลูกสะใภ้คงโดนลูกชายท่านหลอกมาหาท่านแน่ๆ หากไม่เช่นนั้นดวงตากลมโตคู่นั้น คงไม่มีรอยกังวลปรากฏให้ท่านเห็นหรอก อย่าบอกพ่อนะว่าหนูโดนในต้นหลอกมาพบพ่อที่บ้านน่ะ ท่านถึงกับหัวเราะออกมาเลยทีเดียวเมื่อลูกสะใภ้พยักหน้าแทนคำตอบ เห็นทีเรื่องที่ลูกสาวเล่าให้ท่านฟังมันน่าจะเป็นความจริงแต่แล้ว พี่ต้นนี่อะไรจริงๆทำแบบนี้กับพี่สะใภ้ของมีนได้ยังไงกัน มินตรารู้สึกสนุกไม่น้อยกับการแกล้งพี่ชายในครั้งนี้ ใครจะคิดว่าผู้ชายที่ perfect อย่างนายตระการวีรกิจจะยอมลงทุนหลอกล่อภรรยาตัวเองให้มาเจอกับท่านวีรชัยประมุขใหญ่ของคฤหาสน์วีรกิจ ตระการถลึงตาใส่น้องสาวอย่างหงุดหงิดแทนที่จะช่วยกันกลับมาชักใบให้เรือเสียชายหนุ่มละสายตาจากน้องสาวหันมามองใบหน้างามที่มองเขาอย่างเคืองๆแต่ก็ไม่ได้โวยวายอะไรใส่เขา อย่าทำหน้าแบบนั้นสิสอนผมไม่ได้ตั้งใจนะผมว่าตอนนี้สอนยิ้มหวานๆหน่อยสิครับเดี๋ยวคุณพ่อผมก็ตกใจหรอกชายหนุ่มเอียงใบหน้าคมเข้ามากระซิบบอกภรรยาสาวเบาๆเพราะเขาเองก็กลัวใจของหล่อนอยู่เหมือนกันเกิดโวยวายต่อว่าเขาต่อหน้าบิดามีหวังเขาคงโดนเทศยาวแน่ๆที่ทำแบบนี้ ท่านวีรชัยนั่งมองลูกชายกับลูกสะใภ้อย่างขบขันเพียงแค่นี้ท่านก็รู้แล้วว่าตระการใช้วิธีอะไร เพื่อให้ได้ลูกสะใภ้คนนี้มาแต่งงานด้วย ท่านดูออกว่าทั้งสองต่างก็รักกันแต่เพราะลูกชายท่านอีกนั่นแหละที่แผนเยอะไปหน่อยเลยทำให้ลูกสะใภ้ไม่ค่อยจะเชื่อใจเท่าไหร่นักชนันธิดาสบตาตระการอย่างเคืองๆแต่ก็ไม่ได้โวยวายอะไรใส่เพราะตอนนี้พวกเธอไม่ได้อยู่กันสองคนหากไม่มีประมุขใหญ่ของบ้านกับน้องสาวของเขาอยู่เธอคงวีนแหลกไปแล้วหญิงสาวส่งยิ้มหวานมาให้ตัวก่อเรื่องก่อนจะขยับกายลุกขึ้นเดินไปนั่งพับเพียบข้างกายผู้สูงวัยอย่างอ่อนน้อม ท่านวีรชัยจับใบหน้างามของลูกสะใภ้ขึ้นมามองพร้อมกับส่งยิ้มอบอุ่นมาให้อย่างเอ็นดู ท่านไม่คิดเลยว่าลูกชายจะตาแหลมได้ขนาดนี้ ตระการหาลูกสะใภ้หน้าตาน่ารักมาให้ท่าน จากที่ท่านมองลูกสะใภ้สาวคนนี้อายุก็คงจะอ่อนกว่าตระการหลายปีทีเดียวแต่ก็นั่นแหละอายุมันไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคสำหรับความรัก พ่อดีใจนะที่จะมีหนูสอนมาอยู่ด้วยอีกคนต่อไปในต้นจะได้อยู่ติดบ้านบ้างไม่ใช่ออกไปค้างคืนที่อื่น ท่านพูดถึงลูกชายอย่างขบขัน เมื่อเห็นใบหน้าคมขมวดคิ้วจนยุ่งคิดอีกทีท่านก็น่าจะแกล้งพ่อลูกชายตัวดีบ้างมันก็คงสนุกดี พ่อได้ข่าวมาว่าหนูสอนกับในต้นจดทะเบียนกันแล้วเหรอ ค่ะชนันธิดาพยักหน้าตอบรับเบาๆทั้งที่ความจริงเธออยากจะบอกเหลือเกินว่าจริงๆแล้ว เธอโดนตระการใช้แผนหลอกให้เธอเซ็นเอกสารต่างหากไม่ใช่ใบทะเบียนสมรส หนูสอนคิดดีแล้วเหรอลูกพ่อไม่อยากให้หนูสอนต้องมานั่งเสียใจทีหลังน่ะ หากแต่งงานกับลูกชายของพ่อไป ในต้นน่ะเจ้าชู้มากแถมยังขี้หลีอีกพ่อกลัวหนูสอนจะทนนิสัยของลูกชายพ่อไม่ได้หากหนูสอนไม่ยินดีที่จะแต่งงานกับลูกชายของพ่อก็บอกมาตรงๆได้นะพ่อไม่ว่าหรอก คุณพ่อครับทำไมพูดกับเมียผมแบบนั้นล่ะครับแบบนี้สอนเขาก็ไม่ยอมแต่งงานกับผมสิครับโธ่คุณพ่อ ตระการถึงกับคร่ำครวญออกมาอย่างน้อยใจเจอบิดาขัดขวางการแต่งงานแบบนี้ นี่ขนาดชนันธิดายังไม่ได้แต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้ของบิดาเขาเลย ท่านก็เข้าข้างลูกสะใภ้คนงามเสียแล้ว จริงนะคะหากคุณสอนไม่อยากแต่งงานกับพี่ต้นก็บอกคุณพ่อกับมีนได้เลย คุณพ่อท่านไม่ชอบหรอกค่ะหากรู้ว่าท่านได้ลูกสะใภ้มาด้วยวิธีไหนจริงไหมพี่ต้น มินตราหันมามองพี่ชายอย่างสะใจที่สามารถแกล้งพี่ชายให้โมโหได้มากขนาดนี้ นานทีปีหนที่เธอและบิดาจะสามารถหาเรื่องลูกชายคนเดียวของตระกูลวิรกิจได้แบบนี้ ชายหนุ่มนั่งหน้างอกำหมัดแน่นเลยทีเดียวเมื่อรู้ว่าเขาเจอฤทธิ์เดชของบิดาและน้องสาวเข้าให้แล้ว ส่วนภรรยาสาวก็นั่งอมยิ้มเยาะเย้ยเขาให้อีก รู้แบบนี้เขาไม่พาชนันธิดามาให้รู้จักก็ดี ตระการคิดในใจอย่างหัวเสีย มีปัญหาอะไรหนูสอนบอกพ่อได้นะพ่อยินดีช่วยหนูอย่างเต็มที่ ท่านวีรชัยก้มลงมามองลูกสะใภ้อย่างอบอุ่นก่อนจะเงยใบหน้าดุขึ้นมามองลูกชายอย่างยิ้มยิ้ม แกแน่ใจแล้วใช่ไหมในต้นว่าหนูสอนคือคนที่แกจะแต่งงานจริงๆไม่ใช่แต่งไปไม่ถึงปีแล้วแกขอหย่าหนูสอนเขานะ คุณพ่อ ตราการถึงกับอึ้งเบิกตากว้างตกใจไปกับคำพูดของบิดาเห็นทีเขาคงโดนบิดาเล่นแง่เอาเสียแล้วชายหนุ่มได้แต่ภาวนาอยู่ในใจ ขอให้ชนันธิดาตอบตกลงแต่งงานกับเขา ไม่อย่างนั้นเขาคงต้องโดนบิดายืดเยื้อการแต่งงานในครั้งนี้อย่างแน่นอน เขารู้ดีที่บิดาทำแบบนั้นก็เพราะคงไม่ชอบกับสิ่งที่เขาทำกับชนันธิดา ท่านไม่ชอบการบังคับขู่เข็ญเช่นนี้แต่จะให้เขาทำอย่างไรในเมื่อเขารักชนันธิดาด้วยใจจริง ทั้งหมดที่ทำไปก็เพราะรัก หากไม่รักเขาก็คงไม่ทำเรื่องบ้าบอแบบนี้ขึ้นมาหรอก ชนันธิดาเริ่มเล็งเห็นความวุ่นวายขึ้นมาเสียแล้วเมื่อบิดาและน้องสาวของสามีหนุ่มหันมารุมชายหนุ่มแบบนี้ หญิงสาวหันมามองใบหน้าคมอย่างให้กำลังใจก่อนจะส่งยิ้มหวานมาให้อย่างอบอุ่น ต่อจากนั้นเธอก็หันกลับมามองผู้สูงวัยด้วยรอยยิ้มก่อนจะตอบคำถามของท่านทั้งหมด สอนขอบคุณคุณท่านมากนะคะที่เป็นห่วงสอนสำหรับนิสัยของคุณต้นสอนไม่เป็นห่วงหรอกค่ะ เพราะคุณต้นเธอสัญญากับสอนไว้แล้วว่าจะเลิกนิสัยแย่ๆทุกอย่างทันทีเมื่อเราแต่งงานกัน ตอนนี้คุณต้นเธอก็ดีขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะ ถึงแม้ว่าจะเอาแต่ใจตัวเองไปเสียหน่อยก็ตาม คำตอบของลูกสะใภ้ทำให้ท่านวีรชัยถึงกับหัวเราะออกมาอย่างเอ็นดูนับว่าลูกชายท่านเลือกผู้หญิงที่จะมาเป็นสะใภ้ของวีรกิจได้ดีทีเดียว ส่วนลูกชายจอมหัวงูของท่านนั้นไม่ต้องพูดถึง นั่งยิ้มแป้นอยู่ตรงหน้าท่าน แถมยังกวนอารมณ์ท่านได้ไม่น้อยเมื่อใบหน้าคมทำตาล้อเลียนท่านพร้อมกับยักคิ้วให้อย่างผู้ถือชัยชนะไว้ในกำมือ แต่พอเจอประโยคเด็ดของลูกสะใภ้ท่านเท่านั้นแหละใบหน้าที่กวนอารมณ์ท่านอยู่เมื่อกี้ถึงกับหุบลงฉับพลัน หากคุณต้นเธอผิดสัญญากับสอนเราสองคนก็จะหย่ากันทันทีค่ะ สอนก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะชวนคุณต้นทำเอกสารสัญญาเอาไว้สักฉบับโดยให้ทนายความเป็นพยานวันใดที่คุณต้นทำผิดสัญญาที่ให้ไว้กับสอนเราจะหย่ากันทันที และหากสอนกับคุณต้นมีลูกลูกก็จะต้องตกเป็นของสอนคุณต้นจะไม่มีสิทธิ์ในตัวของลูกชนันทิดาไม่ได้สนใจใบหน้าคมสันที่นั่งหน้าบึ้งงอนเธอเลย กับคำพูดที่เธอพูดกับบิดาของเขาเพราะเธอหมายความตามคำพูดจริงๆใช่ว่าเธอจะเรื่องมากแต่ตระการก็ร้ายไม่น้อย หากคิดที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเธอก็ต้องมีอะไรที่เป็นหลักฐานเอาไว้เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ท่านวีรชัยถึงกับอึ้งไปกับคำพูดของลูกสะใภ้ไม่น้อยท่านรู้สึกพอใจไม่น้อยที่ตระการสามารถหาลูกสะใภ้มาให้ท่านได้ดีขนาดนี้นับว่าเป็นคู่ที่สูสีกันทีเดียวในเมื่อลูกชายท่านเจ้าชู้แบบนี้ก็ต้องมีเมียที่นิสัยร้ายปนน่ารักใจเด็ดแบบเด็กสาวคนนี้แหละสมน้ำสมเนื้อดี ต้องแบบนี้สิลูกสะใภ้ฉัน นินตราถึงกับหันมามองพี่ชายอย่างสะใจแกมสงสารหญิงสาวไม่คิดเลยว่าพี่สะใภ้จะใช้วิธีนี้ในการกำจัดอิสรภาพของพี่ชายจอมเจ้าชู้เจ้าเล่ห์อีกต่างหาก ตระการมีภรรยาที่ฉลาดแบบนี้เห็นทีพี่ชายเธอคงจะลำบากก็คราวนี้แหละ คราวนี้แหละพี่ต้นตายแน่พี่สอนคงเอาคืนพี่อย่างสาสมกับสิ่งที่พี่ทำไว้กับเธอ ว่าไงพี่ต้นเจอมาตรการแบบนี้รับได้หรือเปล่านี่แหละนะทำกับคนอื่นเขาไว้เยอะพอเจอเองบ้างเป็นยังไงจุกจนพูดไม่ออกเลยละสิ แกไม่ต้องมาเยาะเย้ยฉันคนอย่างฉันถ้าตัดสินใจแต่งงานกับใครแล้วฉันไม่มีทางทำให้เขาเสียใจเป็นอันขาดและที่สำคัญจะไม่มีการหย่าเกิดขึ้นด้วย ชายหนุ่มหันมาพูดกับน้องสาวอย่างหงุดหงิดก่อนจะลุกขึ้นเดินไปนั่งลงตรงข้างแม่ภรรยาตัวดี และแสนจะเจ้าเล่ห์ของเขา ส่วนสัญญาน่ะผมว่ามันไม่สำคัญหรอกที่รักเพราะกว่าผมจะสามารถทำให้สอนมาเป็นเมีย สะใภ้ของวิรกิจได้ผมแทบแย่แล้วตระการก้มลงมาบอกข้างๆหูของภรรยาสาวไม่สนใจสายตาเคืองๆของบิดาและน้องสาวจอมแสบ ที่ส่งสายตาหยอกล้อแก้มสะใจ ที่เขาเจอมาตรการขั้นเด็ดขาดจากภรรยาเช่นนี้ ตกลงสอนยอมแต่งงานกับผมแล้วใช่ไหม พ่อว่าก็ดีเหมือนกันนะหนูสอนอีกอย่างนายต้นก็ไปฉุดหนูมาอยู่ด้วยแล้วนี่นาพ่อว่าน่าจะแต่งงานกันเสียทีคนอื่นจะได้ไม่กล้านินทาเกิดท้องมาจะลำบากแต่งแต่งกันไปให้เสร็จหนูสอนจะได้ประกาศให้ผู้หญิงคนอื่นรู้ด้วยไงว่านายตระการวิรกิจแต่งงานมีภรรยาแล้ว ท่านวีระชัยยังแหย่ลูกชายกับลูกสะใภ้ไม่เลิก ท่านรู้สึกมีความสุขไม่น้อย ที่ตระการเลือกผู้หญิงคนนี้มาเป็นสะใภ้ของท่าน เพราะก่อนหน้านี้ท่านเคยเจอผู้หญิงของลูกชายคนหนึ่ง หากท่านจำไม่ผิดตระการเคยบอกว่าจะแต่งงานกับคนนี้แหละ ตอนแรกท่านยังเป็นห่วง เพราะว่าที่ลูกสะใภ้คนก่อนท่านไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่พอมาเจอลูกสะใภ้คนนี้ท่านพูดจากใจจริงเลยว่า แค่เพียงแรกเห็นท่านก็ถูกชะตาและเอ็นดูลูกสะใภ้คนนี้เอามากๆ ก็แต่งสิคะ จะไม่แต่งได้ยังไง สอนเดินมาครึ่งทางแล้วนะ ลองคุณต้นนอกใจสอนสิ คราวนี้สอนจะหนีไปให้ไกลๆ ไม่ให้คุณต้นเจออีกเลย จำคำสัญญาที่เคยให้สอนไว้ให้ดีนะคะ สอนเป็นคนพูดจริงทำจริง โอกาสมันจะไม่มีเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอน ชนันทิดาเอียงหน้าเข้ามาพูดกับสามีอย่างมีความสุข เมื่อเห็นอาการออดอ้อนของคนเป็นสามี ผมสัญญา ตระการพูดออกมาอย่างดัง พ่อว่าแกพาหนูสอนขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าดีกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวได้ลงมาทานข้าวกัน พ่อจะโทรไปหาเพื่อนเสียหน่อย เห็นว่านายโตก็จะแต่งงานเหมือนกันนี่ ครับพ่อ พี่โตจะแต่งงานด้วยเหรอคะเนี่ย มินตรานึกไปถึงเพื่อนรักจอมขี้หลีของพี่ชาย ใช่ ว่าแต่เราเถอะยายมีนลงมาแบบนี้นายหล่อไม่ว่าเอาเหรอ เรายังลูกๆอีก ทำไมไม่พาหลานลงมาด้วย พรุ่งนี้มีนก็กลับแล้ว ส่วนพี่รอมติดงานเลยลงมาไม่ได้ มินตรานึกถึงใบหน้าคมเข้มของสามีแล้วก็ต้องอมยิ้ม ไม่รู้ป่านนี้กำลังทำอะไรอยู่ หรือกำลังวุ่นวายอยู่กับลูกๆ โอเคเอาไว้ค่อยคุยกันตอนทานข้าวดีกว่า พี่จะไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวได้ลงมาทานข้าวกัน ไปกันเถอะสอน ตระการลุกขึ้นพร้อมกับดึงภรรยาให้ลุกขึ้นตามมาด้วย ผมว่าเราน่าจะไปอาบน้ำกันดีกว่า แต่สอนไม่ได้เอาผ้ามานะคะ จะอาบน้ำได้ยังไง ชนันทิดาเริ่มรู้สึกอึดอัดไม่น้อย เดี๋ยวใส่เสื้อผ้ามินก่อนก็ได้ค่ะ มินว่าพี่ไปอาบน้ำห้องมินดีกว่า เดี๋ยวมินหาผ้าให้เปลี่ยน มินตราลุกขึ้นยืนก่อนจะดึงมือพี่สะใภ้ให้เดินตาม แต่หญิงสาวก็โดนพี่ชายดึงเอาไว้เสียก่อน เดี๋ยวก่อน ให้หนูสอนไปอาบน้ำห้องมีนละดีแล้ว แล้วเรามาคุยกับพ่อก่อน มีนพาพี่สะใภ้เราไปอาบน้ำ ท่านวีรชัยหันมาบอกลูกสาว แล้วก็ละสายตามามองลูกชายอีกครั้ง นั่งลง พ่อมีเรื่องจะคุยกับแกเยอะเลย ครับคุณพ่อ ตระการพยักหน้าตอบรับ ทั้งที่ความจริงเขาอยากจะไปอาบน้ำกับภรรยามากกว่า ชายหนุ่มมองจนสองสาวเดินหายลับไปจากสายตา ก่อนจะหันมาสนใจกับสิ่งที่บิดาถาม การสนทนาของเขาและบิดาในวันนี้ทำให้เขารู้สึกมีความสุขไม่น้อย ท่านก็ไม่ได้บ่นอะไรเขามากมายหรอก เพียงแต่เตือนเรื่องนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง กับความเจ้าเล่ห์จนเกินงามเท่านั้นเอง จบตอนที่ 35